เรามาอยู่กับ Anime Vanguard map อนิเมะที่ดีที่สุดในตอนนี้ ใช่แล้วครับ และนี่คือ map ใหม่ที่ดีที่สุดในตอนนี้นั่นเองนะครับผม แน่นอนว่า เด็กๆก็หลายๆคนเนี่ยก็พี่ครับ Anime Vanguard ดีครับพี่ครับสักแบบเข้าเล่นหน่อยครับพี่อะไรอย่างเงี้ย และนี่ก็คือ map Anime Vanguard วันที่1ครับผมเทียบกันเลยผมจะมาทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็มาจับตาจับตูดดูกันได้นะครับทุกคน เรามาดูกันว่า map นี้จะสมฉายาอันดับหนึ่งที่เขาร่ำลือจริงหรือเปล่า เราไปดูกันเลยเอาทุกคนเข้าเกมกันเลยดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่ Anime Vanguard โอ้โหเพลงโอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรดังเลยเพลงอ่ะ เดี๋ยวนะ Anime Vanguard แม่งจะสะท้อนไมค์กูปะเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะเพื่อน และตอนนี้ผมหาวิธีการปิดเพลงนะครับผม ไอ้เหี้ยปิดเพลงตรงไหนวะ โอ้โหแม่งดังเกินบางทีอ่ะโอ้ my god ยินดีต้อนรับสู่อเมริกาก่อนจะเริ่มแต่ของคุณต้องมีพร้อมก่อนนะครับผมอะไรครับผมครับไปกันนะครับผมให้คุณเลือกระหว่างการเริ่มต้นให้ตัวที่แข็งแกร่งที่คุณเลยครับ เอาชนะคุณพร้อมไหมพร้อมครับผมพร้อมทุกเมื่อครับ ไปเลยครับผมพร้อมตลอดตอนนี้ปิดเพลงยังไง <laughs> มันคงไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ ไม่น่าจะมีนะครับผมเฮ้ย โอ้จากเบื้องหลังนะครับผมเห็นได้ชัดเลยผมดูไม่ออกเลยใครเป็นใครบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกน่าจะเป็นโกคูแน่นอนนะครับ ตัวที่สองนี้ตัวประกอบนะครับผม น่าจะเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ ที่ไม่ใช่ดราก้อนบอลแน่นอน และอันที่สามนี้แบบโอ้โหตัวประกอบหนักกว่าเดิม หรือว่าจะเป็นตัวที่หนึ่งเฮ้ย ไอ้เหี้ยยังไงก็ดูกันออกอยู่แล้วป่าวะ <laughs> รับผมนะครับตำนานสุดๆในสามตัวนี้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็น่าจะเป็นโกคูนะครับทุกคน โอ้ยจัดไปครับโกคู และผมก็เรียกโกคูมาแล้วครับทุกคนครับ ตึงแน่นอนครับตัวนี้ โอ้โหแต่เราได้ติดตั้งไปก่อนแล้วมันก็ให้ไปทำอะไรวะเนี่ย ลุง story โอเคเฮ้ยใจเย็นผมต้องปิดเพลงก่อนตอนนี้ก่อนที่ผมจะโดนเล่น ตอนนี้แม่งโดนเล่นแน่ๆฮะ ดังเกินบางที <laughs> และตอนนี้ครับผมก็เข้ามาอยู่ใน map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยปลาคาร์ฟ โอ้โหปลาคาร์ฟแบบสมจริง สมจริงเกินอย่างกับภาพวาดที่ข้างบนนี่คือแบบหมุนวนโอ้โหอยู่เชื่อแบบค่อนข้างอลังการและสวยงามมากๆแต่หน้าผมรู้สึกว่า หน้าตัวละครผมจะดำไปหน่อยนะทุกคนนะ มีอะไรบ้างครับไปดูแพ็กเกจนะครับผมก็599เอ้ยไม่ได้มาโฆษณาแพ็กเกจ บิวปากรช็อปมี map Anime Vanguard ขายด้วยนะครับทุกคนมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ UG Phone AFK Anime Vanguard กับ UG Phone ไม่เสียค่าเน็ตไม่เสียค่าไฟ ไม่เสียความจำเครื่อง เสียแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น AFK แบบลงด่าน หรือ AFK แบบห้องแห่งกาลเวลา ก็ได้ทั้งคู่ แต่ผมว่าห้องแห่งกาลเวลาง่ายกว่า ออกไปหาแบบอื่นเล่นแบบชิวๆก็ยังไม่หลุด อย่าลืมใส่โค้ดด้านล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ อันนี้คือรายการเล่นเหรอ การเล่นมันก็จะพาเราวาร์ปมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ มาคุยกับ ตัวอะไรไม่รู้นะฮะ อะไรวะเนี่ย ข้อมูลแบบ ไอ้ข้ามตรงนี้ไปก่อนนะดัชนีศัตรู เฮ้ย มีบอกหมวดหมู่ศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับ ที่เราจะเจอ ว้าว กูต้องตกใจไหมเนี่ย โอ้เข้ามาดูนี่ข้อมูลผู้เล่นด้วยนะครับทุกคน เราสามารถที่จะส่องข้อมูลผู้เล่นได้ว่ามีตัวอะไรกันบ้าง จากการคลิกไปที่ตัวละครและ double click เพื่อดู โอ้โห ยังแจ่มนะครับ อุ้ย มีอีกิตตัวรับด้วยเหรอ โอ้โห ก็ตึง แต่ผมรู้อย่างเดียวนะครับว่าอีกิตมันตัวรับนะครับผม เพราะเด็กๆผมเนี่ยบอกมานะครับทุกคน <laughs> ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเป็นกิกกี้เราต้องเข้าเล่น story ก่อนนะครับทุกคน อะไรวะเนี่ย นี่มันเจ้าชายบิจิต้าเหรอ เฮ้ยคันจมูกยุ่งหายเลย ผมเรามาดูกันว่าในเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยได้กลิ่นอายของ AA นิดหน่อยนะครับ แต่ AA นี่เล่นประมาณกี่วันไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย map สวยมากอะทุกคน ดูดิ เชี่ย นี่มันได้กลิ่นอายของดาวนาเมกนะครับผม ที่แบบเชดในเรื่องดราก้อนบอลน่ะ เฮ้ย ดาวนาเมกนี่มันอยู่เรื่องดราก้อนบอลใช่ไหมทุกคน เหมือนกับอยู่เรื่องวันพีซอะ <laughs> มันพีซก็เฮียแหละ และนี่ก็คือในด่านดราก้อนบอลสุดเท่นะครับ กับโกคูหนึ่งตัว เอาสุด อ๋อ เฮ้ยวางตัวละครก็ตะการตาแล้วครับตะลึง AI แบบหน้า UI เนี่ยคุ้นมาก ข้ามไปก่อน เขาไม่ กลิ่น IA มาเต็มเลยว่ะทุกคนนะฮะถือว่ามันไม่ก๊อปก็เหอะนะครับ มันต้องมีแบบอะไรแจ่มๆบ้างงานนี้แค่ตึงเลยเหรอแน่นอนนะครับ ถ้าเลือกดราก้อนบอลเนี่ยมันก็ต้องตึงอยู่แล้ว เพราะพลังก็รู้กันอยู่นะครับผมว่าพลังในเรื่องดราก้อนบอลมันตึงแค่ไหนนะครับเหมือนเวอร์วังสุดๆแล้วเมื่อไหร่บอสจะมากูโม้นานแล้วเนี่ย บอกคำนี้นะครับว่าบอสเนี่ยน่าจะออกมาประมาณ2วินาทีนะครับ ฉันคือตัวจะ อะไรไม่รู้นะครับผม โอ้เจ้าชายเบจิต้าว่ะ ด่านแรกนะครับ ปี๊โดนอัดไปดำตัวระเบิดแน่ โอ้ยพลังขึ้นเตาเรียงตัวครับทำให้ตัวกระตุกเล็กน้อยแล้วก็ตัวระเบิดเลยไวจัด นะครับ ตอนนี้ได้เพชรมา160 เม็ดนะครับทุกคน <laughs> แถมได้ตังค์มาด้วย เอาสุด โอเค ด่านแรกก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับ มาด่านที่2ก็แบบตึงๆเลย โอ้บอสมันจะกิกกี้แค่ไหนมาดู ระดับตัวละครเนี่ยโกคูนะครับเคลียร์ทุก map ได้แบบแนบเนียนสุดๆแนบเนียนก็เฮียแล้ว damage ประมาณ20คุยตัวอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ อะไรวะเนี่ยฉันมีอะไรแบบ สันเขาอะไรแบบเฝ้าดูอยู่อะไร จำแม่งนะ อะไรกันมาเนี่ย รีดหุยเลือดรู้สึกว่ามันจะมี2หลอดป่าวะมีหลอดเหลืองและหลอดแดงแถมเข้ามาอีกรับรองงานนี้มีตึง เฮ้ยมาไปเลี้ยวงานนี้รู้ว่ามันจะตึงเกินวะทุกคน โอ้โหหรือว่าผมต้องออกไปสุ่มเพิ่มวะผมว่าโกคูตัวเดียวน่าจะไม่ไหววะ <laughs> ก็ไม่โคตรสะกิดเลยกิกกี้เกิน เหลืออีก 2,000 ครับทุกคน โกโก้ทำไม นายไม่ตีให้มันไกลกว่านี้เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน พลังคืนเตา สถานเฟอร์โอ้โคตรสะกิดเลย อับแดดแปดเหมือนสะกิดของจริงอ่ะทุกคน <laughs> สะกิดกันไปบอกว่าเรียกผมได้ย้ายตำแหน่งนะครับทุกตัวละครมาต้อนรับขับสู่บอสตัวนี้อย่างดีผมว่าด่านต่อไปน่าจะไม่รอดทุกคน <laughs> ผมว่าต้องออกไปสุ่มก่อนว่ะผมต้องหาตัวละครที่จะเข้าทีมของผมมาเพิ่มเติมเท่านั้นแหละครับ ตอนนี้ขอกลับล็อบบี้ก่อนนะครับทุกคนนะครับเฮ้ย แม่งสุดจริงก็ถือว่าเป็น อะไรที่ภาพสวยมากๆนะ และนี่คือการสุ่มตู้กาชาที่แปลกใหม่กว่าเดิมนะฮะมันแปลกตรงไหนวะมันก็สุ่มอยู่ทุกเกมมาให้ตายเถอะ เกมไหนก็ต้องดูดดวงพี่อยู่แล้ว รับรองนะครับระดับผมเนี่ยไม่ต้องบูตโชคเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่าได้แต่เกลือนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะบอกทำเชี่ยอะไรและตอนนี้ผมก็ลองคลิกดูนะครับว่า มันสุดจริงๆนะครับอันนี้คือการตั้งค่าเปลี่ยนแปลงนะแต่เราไม่มี500เพชรเรามี465ทำไมไม่เก็บ500ไปสุ่มเลยปะให้ตายเถอะสุ่มนี่ขาดทุนแย่เลยเอ้ย ลูฟี่มาแล้วครับทุกคนไม่ต้องเรียกพี่เขาก็มา โกคูโอ้โหมีบัฟด้วยนะเอาเรื่องมาก เอ้ยไม่ต้องลุ้นโกคูอีกแล้ว โรคูนายอย่ามาบ่อยได้ไหมเพื่อนโอ้โหโกจิต้านะครับผม หรือเบจิต้าของเรานั่นเอง <laughs> ซาสกิเข้ามานะครับแต่ระดับกิกกี้อยากได้ม่วงสักตัวนึงได้ไหมเนี่ยโอกาสมันจะมาไหมเนี่ยให้ตายเถอะขอม่วงสักตัวนะม่วงเฮ้ย ม่วงว่ะทุกคน ม่วงมาหนึ่งตัว โอ้โหผมควรดีใจไหมเนี่ยแต่ได้พิกโกโลมาครับทุกคนครับนี่เจ้า ได้อยู่ แม่งหมุนอย่างก็ลูกกิ้ง <laughs> ลูฟี่อีกแล้ว รู้สึกว่าลูฟี่มันจะเบิ้ลเยอะเกินไปหรือเปล่าครับพี่ป้าพอให้ลูฟี่อีกแล้วครับทุกคนสปีดวากอนไม่ออกมาเลยเหรอ พี่ขอสักตัวได้ไหมเนี่ยพี่ไม่มีตังค์ใช้เลยให้ตายเถอะน้ำลายไหล เอาละครับทุกคนครับกับด่านความเกลียดชังอันน่าสะพรึง บอสน่ะเหรอ <laughs> ก็แค่ขนมขบสำหรับพี่เขียวเท่านั้นแหละ เอาถั่วเขียวไปแดก โอ้โห เฮ้ย damage เพิ่มขึ้นอีก 150% ตัวเขียวไปแดกอีกดอก คุณอะ damage ลบไปอีก 150% เมื่อตีไปแล้ว damage ของเขาจะเพิ่มขึ้นอีก 150% และไม่ตีก็จะลดอีก 100เดี๋ยวนะขึ้นและลงพร้อมในเวลาอันรวดเร็ว เดี๋ยวนะพี่เขียว อย่าทำกันอย่างนี้สิครับพี่ damage ก็ไม่ใช่แค่ครี่เลยนะครับผม ระดับการโจมตีหรือระยะของเขาเนี่ย เป็นเส้นนะฮะนึกว่าเส้นมะหมี่หาศัตรูอะไรเงี้ย แต่อันนี้น่าจะตึงงานทุกคนอ๋อพี่เขียวเหนียวหนืด พี่เขียวเหนียวซับเจอพี่ลูฟี่หรือโป้เราซอยนะครับผม น่าจะแตกเฮ้ยมันมีเลือดอีก2หลอดครับทุกคนเหมือนมันเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งอะไรเนี่ยคลั่งแล้วคลั่งแล้วคลั่งแล้วก็ทำการแล้วฉีดยับยับกันเลยทีเดียวครับตอนนี้พี่เขียวเราใส่สุด ใส่สุดหมดปลอกยิงอย่างเดียวไม่สนลูกใครมาแล้วครับพี่เขียวเรานะฮะโอ้โหตอนนี้คึกนะครับผมคึกถั่วเขียวเลย <laughs> แป๊บเดียวแตก เอาเรื่องจะจัดพี่เขียวเรานะครับได้ถั่วเขียวเพิ่มมาแล้วครับทุกคนแบบนี้เราก็ไปต่อแบบชิวๆได้เลยดิครับผม ถัดไปเลยครับ แบบชิวๆไม่ต้องกลับล็อบบี้แล้วงานนี้แม่งตึง เฮ้ยพี่เขียวเราแบกอยู่ว่ะทุกคน เอาเรื่องพระมอสมันบด พี่เขียวล้วนๆแอนบอสมันบดครับผมฮะ วัด พี่เขียวเราทำ damage สูงสุดมากๆ damage ทั้งหมดเนี่ยเกือบ 58,504 กันเลยทีเดียว นี่ไม่เกือบแล้วไอ้เหี้ย damage ล้วนๆเลย ไอ้เชี่ยพี่เขียวล้วนๆแม่งตึงจัดอะครับน้อง โอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะอวยพี่เขียวแต่พี่เขียวแม่งตึงจริง เราก็ทำการกดต่อเนื่องไปเลยครับ กับวันเดอร์เพย์เขียว the แบกของเราไม่ช้านี้ เฮ้ยฟิเตอร์ว่ะทุกคน คุณจะกล้าท้าทายฉันอย่างนั้นเหรอฉันจะบดคุณให้เป็นแมลง อุ้ยผมอยากโดนบดครับพี่ ผมไม่ได้เกย์แล้วแต่ผมอยากโดนบดเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหนี่น่าจะโดนกำลังโดนบดอยู่เปล่าวะ <laughs> พี่เขียวเราบอกว่ากูฉีดไม่ยั้งงานเนี้ย พี่ฟิเซอร์กูแตกไปแล้วนะครับทุกคนเดินยังไม่ถึง2ก้าวไอ้เหี้ย โดนพี่เขียวมันบดเรียบร้อยโอ้โหว่าตึง พี่เขียวบอกว่าพี่ถุงเขียวบดนะครับผมอยากกินถุงเขียวบดก็บอกพี่แกได้นะ ไม่ใช่กี้มันฟิเซอร์ใช่ไหมรอบนี้ก็น่าจะเป็นฟิเซอร์ร่างเอาจริงหรือฟิเซอร์ ultimate form บุ๊กบุ๋ยลิเฟอร์ร่างสุดท้ายโอ้โหเลือด6,000ไหลเป็นน้ำเฮ้ยมันปากระสุนวงสุดมาด้วยเช็ดเค พี่เขียวก็โดนตัน และเขียวก็เราก็ไม่ยอมถึงว่าเขาจะคลั่งแล้วคลั่งระเบิดลั่นสามออกมาพลังแบบเต็มพิกัดเต็มตัวไปหมด แต่ก็โดนพี่เขียวเรากำลังตอกอย่างโหดหลายแล้วทรมานเดี๋ยวนะพี่ลิฟฟี่แกก็ร่วมตอกด้วยนะครับนึกว่าจะปากระสุนโอ้โหเชี่ย แม่งเอามันเอาสุดคือแม่งสามารถโจมตีเราส่วนได้นะครับตอนนี้เริ่มตาขวาเริ่มแบบ เริ่มไปแล้ว <laughs> แตกดิครับรออะไรเจอพี่เขียวเรานะครับพุ่มตั้งห่านแบบง่ายดายพร้อมกับถั่วเขียวที่ได้ไม่4 เม็ด <laughs> รอบนี้ damage 81,000ว่ะทุกคนเอาสุดเราก็เลยถัดไปแบบยาวๆครับทุกคนเรามาดูกันว่า พี่เขียวเราจะไหวถึงไหนอะครับพี่ก็ตึงเกินบางทีและตอนนี้ผมก็เลยทำการวางพี่เขียวลงไปอีบนพื้นแบบโชว์ตึงพี่เขียวตัวเดียวก็เหนียวซับอะครับน้องๆไม่ต้องแบบบวกถั่วเขียวเพิ่มนะเดี๋ยวพี่แกดีดโอ้ย วางเพิ่มครับทุกคนเดี๋ยวพี่เขียวแบบดีดจะจัดบอกคำเดียวว่าหวานเจี๊ยบเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ทำไมมันเริ่มหลุดวะทุกคน <laughs> พี่เขียวแกไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้ยพี่เขียวจะแตกและรอบนี้ครับเริ่มถึงจะกลายกรรมชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าพี่เขียวเราน่าจะแตกนะครับทุกคนพี่เขียวเริ่มไม่ไหวแล้วเราลีฟี่การก้อนตอนนี้ลีฟี่สู้เขาเพื่อน ลีฟี่เดี๋ยวเพิ่งแตกนะลีฟี่อุ้ยลีฟี่ก็ไม่ไหวว่ะทุกคนเอาอะไรดีวะเอาพี่เขียวก่อนตอนนี้ พี่เขียวสองตัวดีดพร้อมกัน มานะพี่เขียวเรากันไม่อยู่แล้วทุกคน ตอนนี้ปากเริ่มเหนียว ต้องการน้ำมะนาวด่วนพี่เขียวเราไม่ไหวโอ้โหต้องเอาน้ำชาเขียวให้พี่เขียวกินแล้วครับผมตอนนี้พี่เขียวแกดีดไม่พอ <laughs> บ้านนะบ้านจะแตกอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ พี่เขียวทำบ้านแตกโอ้ย อะไรกันเนี่ยบอกเดียวครับว่ามันตึงเกินไปทำให้พี่เขียวเรานั้นรับแรงกระแทกไม่ไหวจริงๆครับคือเอาง่ายๆคือฉีดแม่งไม่ทันนะเอาจริงและรอบนี้ครับผมก็เลยต้องมา summon ตัวละครมาใหม่ แบบตึงๆรอบนี้แหละต้องมีแววแน่นอนว่ะทุกคน <laughs> พี่มั่นใจว่า765เม็ดของพี่เนี่ยมันจะต้องได้อะไรดีๆกลับมาบ้างแล้วนะตัวลุงๆอะไรเงี้ยเกมคงไม่ใจร้ายกับเราหรอกนะ <laughs> ขอสักทีได้ไหมตัวนัดหน้าก็ได้เนี่ย3ตัวเนี่ย ชงจินบูชาอินหรือซอซึเกะอะไรก็มาหมดอ่ะ นะ10ตัวไปอุ้ย เกลือแม่งเอ้ยเกลือแดกไปแล้วครับ1ตัวครับทุกคนแต่ละโอ้เกลือแดก2ครับทุกคนครับ เกลือแดก3ครับ4ครับผมโอ้โหเกลือล้วนๆไม่ต้องถามถึง5เดี๋ยวอุ้ยตะปีดวากอนว่ะตัวนี้ตัวตังใช่ไหมทุกคน <laughs> Speed แม่งก็ตังทุกเกมมาจริง โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วกันนะทุกคน <laughs> หรือว่าจะไม่มีลุงมีเหลืองออกมาเลยก็ตามนะครับแต่ epic ก็ยังใช้งานได้นะทุกคนนะ ว้าตั้งแต่ epic มาให้ตายเถอะเรามาดูกันว่า ในดัชนีนี้เนี่ยมันจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับ มันเข้าเหี้ยอะไรกันมึงเนี่ยนี่มัน บทอันเงางามนะฮะ โอ้โหดูดิครับนี่มันระดับ 0.5% นะครับผมของผมตอนนี้ครับทุกคนคิดว่าผมควรจะเล่นตัวไหนแบบสุดตึงบ้างนะครับในวันที่2วันแรกก็ขอแบบน้ำจิ้มกันไปก่อนนะครับทุกคน มันก็ น้ำจิ้มอยู่แล้วครับทุกคน <laughs> ตัวไหนแม่งตึงบ้างวะทุกคนแน่นอนว่าเป็น Speed Wagon แน่นอนนะครับตึงนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่า ควรเล่นตัวไหน
จินเกช็อปร้านของกับผมเองนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร้านที่สุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense และ Skibidi Toilet Tower Defense ที่เป็นกองใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียว
เอ้าหมดไปแล้วเหรอเนี่ยแม่งก็ตึง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเติมก่อน <laughs> เฮ้ยบอกคำเดียวว่ามีตัวละครตึงๆที่คัดมาเป็นพิเศษที่อยู่ในนี้แน่นอนแทบจะไม่มีตัวละครกิกกี้เลยก็ว่าได้นะครับก็มีตัวละครอีเวนต์ตัวละคร cosmic godly และ mythic แบบพิเศษวิธีรับของรางวัลก็เข้าที่ติดต่อรับของตรงนี้เลยครับแล้วก็แชทส่วนตัวทิ้งไว้เลยหรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม